สวัสดีค่ะ ดิฉัน Hathaitip ล้อมทองนะคะ เป็น หัวหน้ากลุ่มข้องอย่างชายโอท็อปนะคะ นับ สมัยก่อนคือตัวเองนี่เป็นช่างเย็บผ้าค่ะ ทีนี้ก็เศษผ้ามันเลื่อหมาก็เลยคิดว่าเรา เราทำอะไรได้ดีเห็นเนี่ยพี่น้องต่าง หลายๆคนเขาอยู่ว่างๆอยู่ ก็เลยมีความคิดว่าเรามารวมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่เพราะว่าผี นาเขาก็ทำลูกปัดเป็นผีก็เย็บผ้าเป็นน้องเขาก็มี อ่าอะไรที่เป็นฝีมือฝีมือคือ เฉพาะตรงนี้จะมีการผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝีมือเป็นชาส่วนหมาค่ะก็เลยตั้งเป็นอย่างชายโอท็อปขึ้นมาโดยการเย็บเอาผ้าจากที่ตัดเย็บเสื้อผ้ามาตัดเป็นหมวกนะคะ แล้วก็เกิดความคิดว่าเอ๊ะ บ้านเรานี่ คือพรหมคีรีพรหมคีรีบ้านเรามังคุดนี่จะวาดหมาจะเป็นพระราชินีของพรหมคีรีเลยเพราะนั้นแหละซึ่งก็เกิดความคิดว่าถ้าเกิดเราเรามีกลุ่มโอท็อปแล้วนี่เราก็จำเป็นจะต้อง โฆษณาสินค้าของอำเภอพรหมคีรี พี่ก็เลยความคิดแวบแรกขึ้นมาเราปักหมวกปักหมวกเราปักพี่ก็ส่งลายไปให้ช่างปักมาปักปักก้อนทีแรกพอปักหมวกต้นทุนมันสูงต้นทุนปักเป็นลายมังคุดปักเป็นลายดอกสตอต้นทุนสูงมาก็เลยว่าคิดว่าถ้าเกิดเรามีเรามีผลิตภัณฑ์อยู่ในบ้านเรามีใบมังคุดมีสตอมีลูกเนี่ยพันเนี้ยเราก็เอามามัดย้อมน่าจะดีว่าพอต้นทุน อ่าเวลาเราขายมันก็ save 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 ราคาขึ้นมา ช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook ก็ Hathaitip หลอมทองเป็นชื่อภาษาไทยเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดตักไลน์ก็เมมศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า สาม เบอร์นี้จะขึ้นไลน์ค่ะ แล้วก็มี TikTok ก็พี่เป้าหมวกสวยนะคะใส่หมวกสวยๆอยู่ใน TikTok นั่นแหละเล่นทุกวันเลยติดแล้ว <laughs>
ยังใช้โอท็อปพรหมคีรี